ครับเอาครับมีพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับศิลาเปิดตัดเข้ามาโอ้โหยังสกัดของคาตาโนะบอลไม่ไปไหนครับแล้ว โอ้โหเข้าประตูไปครับไปยืนขวาอยู่ตรงนั้นแล้วบอลตกแล้วกลายเป็นว่า กระดอนเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งต่อสองไล่ขึ้นมาแล้วครับสุโขทัย
ทศพรศรีเรืองพยายามที่จะบอกว่าตัวเองไม่ได้ฟาวล์หรืออย่างไรครับเพราะว่าทางออสมาโซครับไปยืนค้ำอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นการปัดเข้าประตูตัวเองครับนี่ครับผู้เล่นของทาง ตราดครับ คาตาโดพยายามที่จะฟ้องผู้ตัดสินครับเดี๋ยวมาชมภาพช้าอีกครั้งครับว่า จุดเกิดเหตุนี้ เป็นอย่างไรถึงได้ประตูนี้ครับ นี่ครับบอลยาวแล้วก็ไปถึงศิลาครับบอลข้างในครับจุดนัดพบ คาตาโดเดียสกัดได้ก่อนนี่ครับทศพรโอ้โห พลาดเองเลยครับเจ้าตัว นี่ครับ ไปกอดไว้แล้วก็ ปัดเข้า เข้าโกตัวเองนะโอ้โห ออสมันโซแกไม่ได้ทำอะไรครับแกยืนค้ำอยู่ตรงนั้นแหละครับ โอ้ทศพรต้องบอกว่าพลาดเต็มๆครับนี่ครับ ถือว่ามีโชคครับสุโขทัยโอ้โห
ครับ